ไปน้องกูได้ที่เรา ครับอ่ะขึ้น
โอ้เพลงอะไร
เอ้าไป แซวไปตามลม ตามสายลมสายน้ำจะนำพา ทุกหรือโศกแล้วแต่โชคชะตา น้ำหยดฟ้า ไม่เห็นฝั่งเห็นแนว ชีวิตเอ้ยเป็นที่เรือโดนคลื่นหากแล้วจำใจฝืนคิดไว้ละว่าแม่หนึ่งบางมือเมาแม่ธรณีโชคบ่ดีนั่งเงานั่งแก่น คนรักมันแต่งกันเป็นแฟนต้องมานั่งขับแค้นเพราะคู่แข่งเขาเธอ